ภัตตภติกะก็คิดว่า โอ้ เราจะกินอาหารสักมื้อต้องทำแลกสามปี อย่ากระนั้นเลย อาหารมื้อเนี้ยเราอ่ะคงจะไม่เคยทำทานมาแน่ เราจะถวายอาหารมื้อเนี้ยให้แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ว่าแล้วอะค่ะ ก็เทอาหารลงใส่บาตร เทไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เอามือปิดฝาบาตรเพื่อเหลือไว้ให้เขาอะได้ทานอีกครึ่งหนึ่ง เขาก็บอกว่า เอ่อ พระคุณเจ้าโปรดเมตตากระผมด้วยเถิด โปรดรับอาหารทั้งหมด อย่าเมตตากระผมเฉพาะในชาตินี้เลย เมตตากระผมในชีวิตต่อๆไปด้วยเถิดครับ โปรดรับอาหารทั้งหมดนี้จากผมด้วย เขาก็ถวายอาหารเนี่ยทั้งหมดเลยค่ะ ให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า เพราะเขาว่าบอกพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า อาหารเนี้ยหากผมกินเข้าไปอ่ะก็จะรักษากระผมได้เพียงแค่คืนเดียว แต่หากผมอ่ะได้ถวายทานอันเนี้ยให้กับพระคุณเจ้าอ่ะ อาหารนี้ก็จะรักษากระผมอ่ะไปอีกหลายมหากัป พวกเราคิดดูสิคะ คนมีปัญญาค่ะ เขาก็จะมองในทางที่ถูกต้อง สมมุติว่าเรามีเงิน หนึ่งพัน บาท เราอาจจะกินข้าวกินขนมได้สักกี่มื้อ แต่ทันทีที่เราอ่ะถวายทานฝากไว้ในพระศาสนาช่วยเหลือผู้คนนะคะ สิ่งที่เราทำลงไปอ่ะกลับจะช่วยเหลือชีวิตของเราเองเนี่ยได้อีกนานแสนนาน พอเขาอ่ะตัดสินใจอย่างห้าวหาญว่าเอาล่ะเราจะทำประคองถาดถวายทั้งหมดนะคะ ให้กับพระ พระปัจเจกพุทธเจ้าอะค่ะ ก็แสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการเหาะอะค่ะไปยัง เขาคันธมาศค่ะ ที่พวกเราเห็นภูเขาข้างหลังเนี่ยค่ะ เป็นภูเขาคันธมาศ ซึ่งมีพระปัจเจกพุทธเจ้าอ่ะอีกห้าร้อยองค์อยู่ที่นั่นนะคะ แล้วท่านน่ะก็แสดงฤทธิ์ที่จะให้มหาชนน่ะเห็นไปไกลถึงภูเขาคันธมาศค่ะ แล้วแสดงฤทธิ์ให้อาหารมื้อนั้นเนี่ยแบ่งไปยังพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกห้าร้อยองค์ อาหารนะคะ ก็พอสำหรับทุกองค์เป็นอัศจรรย์ พวกเราคิดดูสิคะ หากเราอ่ะเป็นคนที่ไม่มีเลย แล้วเราเอาทั้งหมดอ่ะถวายแล้วได้ถวายอาหารพระปัจเจกพุทธเจ้าถึงห้าร้อยหนึ่งองค์ เป็นอัศจรรย์นะคะ ฝูงชนเนี่ยค่ะ ฝูงชนนะคะ ก็ปีติยินดี ร้องไห้น้ำตาไหล ขนลุกตั้งชันกันไปหมดเลย เสียงโห่ร้องยินดี เศรษฐีก็คิดในใจนะคะ ที่เป็นคนให้อาหารนะคะ ก็บอกว่า ภัตตภติกะเนี่ย คงจะกินอาหารไม่เป็นแน่เลย คนน่ะจึงได้หัวเราะเยาะภัตตภติกะ คราวนี้ เศรษฐีอะค่ะ ให้คนรับใช้ลงไปดูซิว่าภัตตภติกะก่อเรื่องอะไร ผู้คนถึงได้ส่งเสียงดังขนาดนั้น คนรับใช้อะค่ะ ก็ไปดูแล้วก็บอกเศรษฐีว่าภัตตภติกะไม่ได้ก่อเรื่องพระเจ้าค่ะ ภัตตภติกะได้ถวายทานทั้งหมดเนี่ยที่เขาทำแลกตั้งสามปีไปแล้ว เศรษฐีอะค่ะบอกว่าให้เงินพันหนึ่งนะ แบ่งบุญให้ฉันหน่อย ภัตตภติกะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่เอาเงินเลย ผมแบ่งบุญให้ท่านเศรษฐีได้ด้วย